ต้องลองเรียกต้องมาเข้าใกล้ เด็กวุ่นวาย
ครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง streetmetal นะครับวันนี้ก็หลังจากที่เมื่อวานเราเอาหม้อลมเบรกไปพ่นที่ แดงกาลาดนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอานะครับกำลังเข้าไปเอาน่าจะยังไม่เสร็จดีเดี๋ยวจะยิงทรายไอ้ตรงแม่ปั๊มเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเราก็จะไปต่อที่อู่พี่อ่อนนะครับวันนี้อากาศอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยวันนี้เอาคันนี้มาดีกว่าเพราะว่าที่อู่อ่ะวันนี้ก็คงจะประกอบเล็กๆน้อยๆผมก็เอาของพวกเคจูนพวกแบบ เขาเรียกอะไรนะคอน้ำต่างๆนะครับแล้วก็รางหัวฉีดเนี่ย เตรียมที่จะเข้าไปให้ที่อู่นะครับรวมทั้งลิ้นด้วยก็คืออาจจะประกอบคร่าวๆก่อนนะครับก่อนที่เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพี่โอ่งของเราน่าจะกลับมานะครับ หวังว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็น่าจะกลับมาแล้วก็น่าจะขึ้น test แล้วก็คงจะขึ้น test ด้วยเทอร์โบลูกนั้นนะครับ S400 บอสโทเนอร์นะครับสุดท้ายเราตัดสินใจเอาลูกนั้นแล้วก็ลุยกันนะครับอย่างแรกเราต้องขอลองทรงก่อนให้แบบว่ารถสตาร์ทติดวิ่งได้ ออกไปจูนเก็บรายละเอียดความสวยงามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง คือหลักๆเราก็ยังไม่ได้เน้นห้าวอะไรมากนะครับเราก็เสียวๆ ชิ้นส่วนบางอย่างไม่อยู่แต่เดี๋ยวดูแหละอนาคตน่าจะต้องเกียร์ นะครับคิดว่าน่าจะต้องมีตามมา <laughs> น่าจะต้องมีตามมาทีละนิดทีละหน่อยแต่เราค่อยๆครับ
เรียบร้อยเพิ่งเก็บรายละเอียดอีกทีเมื่อเช้าเงาวับ เพราะว่าน่าจะยังไม่ได้ประกอบ
มันจับได้แบบเบาๆมืออะ
ก็เดี๋ยวย
ใช่ยกอย่างเงี้ยแล้วก็วางไว้
กไปอย่างนี้
เดี๋ยวเอาลังอีกอันนึง วางไว้ไม่ให้มันดุกดิกเยอะ
เดี๋ยวไปวางไว้ในรถอยู่ดีอ่ะ
ครับ
พอดีเอาไว้ในรถก็อบไปในตัว
<laughs>
<laughs> วางไว้ในคันส้มอ่ะแล้วเดี๋ยว
อบเย็นนะไม่ได้อบร้อน <laughs> เปิดแอร์ เพราะเดี๋ยวไปวางตอนเย็นก็ใช้ได้แล้วพี่
ก็เรียบร้อยนะครับเรา รับหม้อลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปอู่ก็ มันยังไม่แห้งดีใหม่ก็เลยใส่กล่องเอาไว้ให้ไปถึงอู่ก็อบสักพักหนึ่งเดี๋ยวเย็นๆก็น่าจะได้เรียบร้อยแล้วแหละแล้วเดี๋ยวก็ประกอบ
คว่ำไปหน่อยนึง โอ้ เดี๋ยวของไปเข้าอู่บุกอาณาจักรซูเปอร์อีกแล้ว มี200ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้กำลังวุ่นเลย
ผมอย่างงี้ มันต้องหาอะไรมาลาพี่หมูไม่มีน้ำหนัก
พี่เดชสวัสดีครับ
ครับผม
พี่สวัสดีครับเอาหลบกันเลยหลบกันเลย <laughs> ไม่พ้นอยู่ดี
แต่เนื้อหาไอ้เหี้ยไม่
วางก่อน นั่นแน่ ช่วงที่เราไม่อยู่เมื่อวาน จานหน่อยยัดซะ เต็มที่แล้วเลยครับ ใส่ท่อไอดีแล้ว นี่ครับยัดท่อไอดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มเป็นทรงแล้วครับเริ่มเป็นทรงแล้ว จัดท่อไอดีไปแล้วแล้วก็ ใส่เพลาแล้วนี่ครับ ยัด เพลา ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีเป๊ะ ตุ๊กตาเพลาใส่แล้วเพลาใส่แล้วนี่ครับคราวนี้ก็ใส่แล้ว พอดีเป๊ะเลยอ่ะ เฟี้ยวเลยครับ นี่ เดี๋ยวเบรกเรารอ จูนเสร็จเราคุยไปแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ตัว คาลิปเปอร์นะแต่รอให้รถเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเปลี่ยนนี่ครับเราจานหน่อยเรายัดให้ เสร็จเรียบร้อย เห็นที่เมื่อเช้าเขา โพสต์กันอยู่เลยอะ
ไม่มันอยู่ใต้ท้องใต้สตีนอะไร
เหมือนคันนี้
มันคว่ำอย่างเดียวเลย
เมื่อเช้าเขาเพิ่งโพสต์กันอยู่เลย
ฮะ
<laughs> ใช่ไหมพี่
รถพี่เคนรถพี่เคน
เอาอีกแล้วเหรอ
รถเพื่อนเขา
อ๋อ ตกใจ นี่จบไปแล้ว กระแสเมื่อเช้าใช่ไหม จบไปแล้วใช่ไหมพี่คันนี้ เห็นเขาเพิ่งโพสต์
อุ้ยจบไปหลายวันแล้ว
อ๋อ นี่รถพวก
ตอนนี้กระแสแค่เว้นผีอยู่
<laughs> กระแสอะไรกระแสครับ อ๋อนี่ เพื่อนเพื่อนพี่เคนซื้อมาครับนี่มาให้พี่อ๋อเก็บรายละเอียดบิวอยู่ จบไปหลายอยู่ครับ คันนี้ ทำงานไม่ค่อยเป็นสุข
ไม่ทำงานทำ ไม่เรื่อง คุ้มค่าเงินอะไรเหี้ย
นี่ลงใช้กูใช่ไหมเนี่ย
แล้วจอดรถนักเลงด้วยนะหน่อยเนี่ย
เข้าไปไม่ได้
อ๋อไม่ได้เว้ย
เจอเศษเหล็ก แอ่งนั้นนะ แอ่งนั้นไม่จำเป็นไม่อยากจอด
ยังไง
แอ่งลงถังขยะ
ทำไม
โอ้โหเศษเหล็กแม่งเยอะ
มึงจอดไว้ไหนเนี่ย
อ๋อ
มึงจอดไว้ไหน
จอดลงแอ่งเศษเหล็กก็ได้เหมือนเดิม
มึงอยากทำพ่อเหรอ
กูลองดูซ้ายกูไม่ทำเครื่อง เนี่ยแต่ซ้ายมือหาย
ไม่เที่ยวเลยค่ะลูกนี้
กูว่าเกียร์โต้ใส่วะ
ไหนเกียร์โต้
ตอนนี้มีอะไรกูดัง
ไม่เหมือนกัน
ฮะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนต้องเรียกดิ เกียร์โต้เกียร์ธรรมดาเหมือนไหมก็ไม่เหมือน
ตามสตาร์ทไอ้สัตว์ เล่นมากไอ้สัตว์หัวบวม
ตบไปคนเดียวไอ้สัตว์
มาปะ
ดูปืน ร้านอะไรแบบนี้มีเหรอ
ไอ้สัตว์ก็ถอดมาดูลูกปืนเยอะแยะ
ขนาด9ไงวะ
อ้าว
มึงคุยเรื่องปืนกูไม่ชอบ
ที่ทำงานกันหรือทะเลาะกัน
ตกไกลๆให้กูกิน
ตอนนี้ไม่กล้ากลมเหรอเนี่ย
กูก็ไม่ได้เลย
เอาไอ้สัตว์
ดูพี่อ๋อมองหน้าเลย
รู้จักหนุ่ยไหม
ใครวะ
ใคร
ใครวะหนุ่ยอ่ะ
มึงเองไงมึงเอง
ไอ้เหี้ย
นี่คนเขาไม่ได้รู้จักว่าพี่หนุ่ยทำเครื่องนะเนี่ยเขารู้จักพี่หนุ่ยโดนพี่อ๋อตบทุกวันเนี่ย
คนรอบรถแล้ว ไม่ใช่ มึงต้องการอะไรวะ
กูเป่าลมกูจะขายอินเตอร์ทำไม เป็นไรมึงเป็นไรกูแค่เป่าลมมึงเป็นอะไรหนักมั้งเนี่ย ฮะ พอละ
เดินตามด้วยเดินตามด้วยโอ้โห
ไม่รู้กูดี
มีลูกดี ลูกเสีย
มีอยู่ร้านใด ขายไอ้สัตว์
ขโมยทองแดงขาย
รอคุยแหละ
เนี่ย ไม่โดนทนไม่ได้ไง ไม่วอดอ่ะ ไป อันนี้
โอเคก็เรามาถึงอู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เขาก็ค่อนข้างจะวุ่นๆกันนะ งานเยอะอีกเหมือนเดิม ไม่แตกต่างจากทุกครั้งเลย แต่ว่าก็ เมื่อวานที่เราไม่ได้เข้ามาหน่อยจากการใส่เพลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เอาแหวนรองอะไรอีกนิดหน่อย แล้วก็ ใส่ท่อดีแล้วนะครับ หน่อยบอกแน่นตับใช้ได้ตอนแรกก็แก้นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ใส่พวกไดชาร์จไดสตาร์ทไปแล้วเหลือคอมแอร์ยังไม่ได้ใส่ แล้วก็วันนี้เราก็เอาพวกจุกจิกอะครับ มาให้เดี๋ยวเผื่อแบบว่าเดี๋ยวพอหน่อยเสร็จจากซูเปอร์ตรงนู้นมีเวลาก็อาจจะใส่พวกแบบคอน้ำพวกอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าวันนี้เราที่ไปเอาหม้อลมมา คือตอนเช้าใหม่ก็พ่นซ้ำให้อีกรอบนึงครับแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าแห้งไม่สนิทอะครับคือเมื่อคืนก็พ่นไปแล้วแหละแต่เมื่อเช้าเดินมาพ่นเขามาพ่นเก็บอีกหน่อยนึงก็เลยแห้งไม่สนิทแล้วเมื่อกี้ ก็อุตส่าห์วางกันอย่างดีแล้วนะสุดท้ายมันดันกิ้ง หล่นลงจนได้นะครับกิ้งหล่นลงได้แล้วก็ทำให้มันเป็นรอยนิดนึงแต่ว่าโทรคุยกับใหม่แล้วใหม่บอกว่าให้ใส่กันไปก่อนก็คือใส่เซตตั้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วน้ำส้มก็ต้องไปเก็บสีที่ใหม่อยู่ดีนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีอันเนี้ยคือเอาให้มันพอดูไม่น่าเกลียดสมมติว่าใส่ไปแล้วรอยตรงนี้มันเผื่อมันแห้งแล้วมันเซ็ตตัวเผื่อมันขัดๆหน่อยๆมันหายอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ยังไงใหม่บอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ไม่เป็นไรคือให้มันใส่แบบไปจูนพอดูได้ไปก่อน ที่ซูเปอร์คันข้างหน้าเขามารับรถ มาใส่ลิ้นหน้าครับ <laughs> บ่นอยากขาย แต่พี่เขาเนี่ยครับ ทำซูเปอร์เขาบอกว่าเขาดูช่องผมอยู่ แล้วเขาเลยแบบเห็นว่าพี่อ๋อ service ซูเปอร์อะไรเข้ามาครับ ก็น่าจะซูเปอร์หลายๆคันในนี้ก็น่าจะดูช่องแล้วก็เข้ามาทำที่นี่เยอะเหมือนกันนะ นี่พี่ก็เดิมๆเลย
3 2 2 5 คู่เหรอ 4 5 คู่
อู่นี่ สุดยอดมากครับ โคตรอบ เมื่อกี้ก็คุยกับลูกพี่อ๋อแล้วเรื่องขนาดท่อ พี่อ๋อให้สั่งไซส์3.5 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้น้องก๊อตจัดการให้เมื่อกี้ข้อความไปคุยแล้ว ว่าจะเอาแบบไหนข้างในก่อนไม่ไหวข้างนอกร้อนครับจานหน่อยก็ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยรอเย็นกว่านี้นึงให้ประกอบ นี่เทอร์โบเราอยู่นี่ นี่ครับของพี่แอม ใส่ฝาเรียบร้อยเหลือฝาครอบวาล์ว มาหมดแล้วเรียบร้อยรวดเร็ว รอมาจอดเป็นเพื่อนน้ำส้ม ถอดวาล์วน้ำออกใช่ไหมเนี่ย
ออกเลย
ลูกพี่บอกวาล์วน้ำไม่ต้องใช้ถอดทิ้ง
จอดรอเลยนะถ่ายรูปหน่อยดิ
<laughs> จอดเท่เลยรับรถ โอ้จอดรอเลยเพิ่งรู้ว่าอยู่แถวนี้เนี่ย พี่ออกมารับรถครับ นี่เป็นรถที่เคนไปแล้วครับ ไงเท่เลย YK มอเตอร์สปอร์ต จัดตามลูกพี่อะหมด ดูทรงพลังจริงๆเสียงนี่ไพเราะมากครับลำนี้ เมื่อกี้ก็ไปเอา R34 กลับมานะครับ ไม่รู้ลูกพี่ ทำอะไรต่อเดี๋ยวเรารอจันหน่อยหรือโทโบเสร็จก็อาจจะไปทำน้ำส้มอีกเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ไม่ไหวตรงน้ำส้มโคตรร้อนเลยถ้าช่วงวันอ่ะส่วนใหญ่ก็จะรอกันเนี่ยแหละช่วงเย็นแล้วก็ค่อยลุยกัน
เอาอันไหน ข้างหลังชักออกได้ปะ ข้างหลังชักไม่ได้ ไม่ได้ก็ออกมาหมด รู้เรื่องไหม
น้ำเดียวก็ชุ่มแล้วเนี่ย
ก็เราไป เอารถ R34 กับพี่อ๋อมาแล้วก็กลับมาไลฟ์สดเล่นๆครับที่อู่นิดๆหน่อยๆพอดีตอนแรกหน่อยกำลัง เตรียมทำพวกไอ้คอน้ำอะไรให้เราแล้วแหละแต่พอดีว่ามีงานหรือโทโบด่วนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวหน่อยน่าจะลุยตรงนี้แล้วนี่ก็เย็นแล้วแหละเราก็ไม่อยากเล่นเดี๋ยว อาจจะ เป็นวันที่หน่อยว่างๆเดี๋ยวหน่อยคงน่าจะประกอบ ให้เราเองครับแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะเข้ามาอัปเดตอีกทีนึงเดี๋ยวคงอาจจะต้องขอตัวเพ่นเพราะว่าเดี๋ยวรถติด ก็แล้วก็ทิ้งของไว้แล้วล่ะทิ้งของที่คิดว่าเดี๋ยวถ้าหน่อยว่าเดี๋ยวหน่อยจะจัดการให้แล้วก็ หม้อลมอะไรพวกเนี้ยเพราะเดี๋ยวเราเข้ามาทีอยากจะเข้ามาสักช่วงที่ ขึ้นเฮดเลยแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไปไหนไม่ได้นะครับบางทีเรามาอู่พี่อ๋อก็ยังได้เห็นรถ สปอร์ตสวยๆได้ดูการทำงานของเขาไปก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึง ว่าเราจะเอายังไงดีแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราไลฟ์สดเจก จาก BK Clutch นะครับก็ เข้ามาแซวเหมือนกันเราก็บอกว่าตอนนี้ step อาจจะเลยที่เราคุยไว้ตอนแรกนะที่ผมกะแรงมาไว้ประมาณนั้นแต่เจกบอกว่าได้เลย <laughs> เดี๋ยวเอาไปลองก่อนถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับเพราะว่า ตอนแรกเราไม่ได้กะไว้จะขนาดนี้นะเรากะคุยแค่แบบ300-400อะยังไงอยู่ 100% แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าแรงม้ามันจะจบที่เท่าไหร่แต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่นะเพราะพี่อ๋อก็ยังกะไว้อยู่ประมาณ 600-700 อยู่ดีต่อให้โทโบใหญ่ก็คือไม่ ได้ดันเวอร์อะไรขนาดนั้นน่ะ หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้ลูกพี่ก็เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราค่อยๆสั่งของตอนนี้เหลือแค่หลักๆน่าจะเดี๋ยวซื้อเพิ่มพวกระบบน้ำมันครับเราซื้อ regulator ไปแล้วแอบไปซื้อมาครับซื้อของโทโบสมาร์ทมาแล้วเดี๋ยวเรารอดูพวกปั๊มติ๊กอีกทีหนึ่ง นึกไม่ออกกันต้องซื้ออะไรเพิ่มบ้างแต่เดี๋ยวก็ค่อยๆครับเดี๋ยว fitting อีกเดี๋ยวค่อยไปเอา fitting กัน นะครับหัว fitting เราก็ใช้แบรนด์บ้านเราเนี่ยแหละแบรนด์ไทยครับ HYB ที่กะไว้นะ ร้อน ช่างไฟรอทำเปื่อยแล้วเนี่ย ทำไมเลิฟ 4G63 อ่ะ
เจอเสื้อมา
โธ่
เดี๋ยวไปค้นเจอเสื้อที่บ้าน
โธ่นึกว่าช่างไฟขี่ 4G63 มาแล้ว ใส่เทอร์โบเดิม ส่งเจ น่ารักเดียว twin turbo ลูกกระปิ๊ดเดียว ดูหรือยากน่าดูเหมือนกันจะกลับลูกพี่สตาร์ทเลยมาดูหน่อย ลูกพี่บอกชาร์จแบตหน่อย